สวัสดีครับพี่น้องอาเอาหยังมากินแลง วันนี้ผมจะมารังสรรค์เมนู แกงอ่อมเครื่องในหมูครับผมคาเห็มแล้วแลงนี่นะครับพี่น้องอาที่มากินเนื้อนะครับเอาสูตรนี้ไปย่างเนาะครับเนาะเป็นเครื่องในหมูครับ วัตถุดิบหลักของเฮาเครื่องในหมูครับ เครื่องในหมูเสาะเสื้ออย่างใดก็เอามาแกงครับวันนี้ผมมีไส้ใหญ่เนาะม้ามนะครับม้ามหมูบักแก้วเนาะแล้วก็ทีเด็ดครับ หัวใจดวงโตๆเลยครับนี่ เครื่องพริกแกงอ่อมเครื่องในหมูสูตรอย่างมากินแลงนะครับก็จะมีพริกแห้งคั่วครับหอมเตียมจะไคร้ซอยข่าขมิ้นนิดหน่อยนะครับบ่ต้องนักหอมแดงนี่ใส่นักๆครับแกงจะได้หวานเครื่องเทศทางเหนือครับเม็ดหอมป้อมบะแลบะแคนเม็ดผักชีนะครับเนาะสูตรผมจะใส่ห้าเหียน้อยกะปิแกงเหียน้อยนะครับผงชูรสแล้วก็ผงปรุงรสครับผักลวยนาก็จะมีต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งนะครับผักแพรวผักไผ่หอมดวนต้นหอมหอมป้อมหอมป้อมเปอร์บ้านเฮานี่นะครับจัดการกับเครื่องในก่อนเลยครับเริ่มจากบักแก้วเนาะเอามาซอยไว้เลยครับ ตามด้วยแม่มครับหรือว่าม้ามเนาะม้ามหมูครับ ซอยละไว้เหมือนกันซอยใหญ่ๆนะครับเอาเนี่ยกินมาได้เนี่ยขายเนาะ แล้วก็ไส้ครับ ไส้ใหญ่ของหมูนะครับนี่ พระเอกของงานนี่เลยครับ หัวใจหมูเนาะ เครื่องในก็ซอยเรียบร้อยแล้วครับ ซอยใหญ่ๆสะใจดีครับนี่ ขั้นตอนต่อไปตำเครื่องแกงกันเลยครับเครื่องที่ผมแนะนำไว้เนาะ หอมเตียม หอมแดงจะไคร้ซอยพริกแห้งคั่วนะครับนี่ ข่ากับขมิ้นนิดหน่อยนะครับเครื่องเทศเหนือครับเม็ดหอมป้อมอะไรบะแคน ป่าห้ากับกะปิ ผงปรุงรส ชูรส ตำหื้อแล้วเลยครับ ได้ตีแล้วเนาะ เครื่องแกงของเขานะฮะ เอาหม้อขางมาตั้งไฟใส่น้ำลงไปสักน้อยนะครับ เดี๋ยวมาฮือจิ้นมันติดก้นหม้อขางเนาะ เครื่องในที่เราซอยไว้เอาใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็พริกแกงครับ แต้วน้ำล้างครกไว้รอสักน้อยเนาะ คั่วเครื่องในกับพริก ฮือแห้งหอมดีเลยเนาะ พริกแกงกับเครื่องในหมูแห้งหอมดีนะครับล้ำกับผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่ละครับแต้วลงไป หน้ามาได้เอาจนท่วมเครื่องในเลยนะครับ เครื่องในมันจะเหนียวเนาะเดี๋ยวผมจะแกงสักสี่สิบห้านาทีครับเอาฝาหม้อมาครอบไว้ครับ แกงก็ใจไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องใจไฟแห้งแต่เนาะเดี๋ยวผมจะเอาหลัวเอาสักน้อยก่อนครับ ประมาณนี้เนาะ แกงอ่อมครับอ่อมไปเรื่อยๆไฟเบาๆครับ แกงมาก็ครบเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดผ่อกันเนาะ หอมขนาดครับพี่น้องเอ้ย มา โอ้โห สุดยอด แกงมานะครับ สี่สิบห้านาทีครับ ดู น้ำเริ่มงวดเริ่มแห้งแล้วนะฮะ จิ้มรสพอเหียสักหน่อยนะครับ เหมาะ แต่ผมขอเพิ่มเกลือสักหน่อยนะครับเนาะ มันขาดความเค็มไปสักหน่อยครับ อ่ะ ประมาณนี้ ต้นหอมหอมป้อม ผักไผ่หอมด้วนนะครับเนาะ เดี๋ยวซอยบางๆครับ เตรียมไว้ใส่แกงเขาเลย ส่วนใบมะกรูดก็บ่ต้องซอยนะครับ เดี๋ยวใส่เป็นใบๆไปเลยเนาะ มาพอหน้าพอตากันใกล้ๆครับ ดู น้ำแกงอ่อมข้นๆเลยนะครับนี่ ถ้าไผ่มักขมนะครับ เอาดีงัวมาใส่ตัวก็ได้นะนี่ หรือว่าจะเอาเลือดหมูมาใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมแค่นี้ก็โอ้โหมันถึงเครื่องแล้วนะครับเนาะ ดู อืม หอม ทุกอย่างในตีแล้วก็สุดท้ายครับโรยผักที่เราซอยไว้ตะกี้นะครับเนาะ ลงไปเลยครับ แอนเซตพิธีนะครับเนาะ ไปบะขูดเลยครับนี่ คนๆเลยครับ น้ำสมุนไพรครับ จักเข้าลงเห็นสักขานะครับเนาะ มา อ่า สุดยอด มาครับ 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 พี่น้องอามาจิ้ม แกงอ่อมเครื่องในหมูสูตรอย่างมากินแรงครับผมครับ รับรองว่าเด็ด มา หอม สดน้ำแกงพอแล้วครับเนาะ สุดยอด เข้มข้น กับหน่อต้มนะครับนี่ อืม เหมาะ ข้าวตองแล้วก็ผักกับต่างๆนะครับ กลับไปเลย เหมาะ สดงามๆครับผม สุดยอดนะครับพี่น้องมา หนัวขนาดนั้น อืม บะแควนดองน้ำปลาครับ ถ้าหากคลิปนี้ถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตกินข้าวดีกว่าครับ ล้ำสุดยอดเลยอ่ะ ว้าว หนัวครับ อืม อ่า สุดยอด